นายปา แต่งตัวอะไรมาเนี่ย ไม่เรียบร้อยเลย เธอดูคิวสิ เขายังแต่งตัวเรียบร้อยกว่าเธอตั้งเยอะเลย ไหนยืนสิให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่าง เนี่ยเธอควรจะเอาคิวเป็นเยี่ยงอย่าง
ทำไมคนเราต้องทำดีด้วยวะ เพื่ออะไรวะ ตาแม่งก็เข บ่นมากด้วย เจอกัน
ไอตินตาเข
เฮ้ยพี่แซงไหมอ่ะ
ยุ่ง
เฮ้ยทำไมมาเลยยังอ่ะ
ก็แซงไง เก็บเพื่อนเชิญ
เออแบบนี้ก็หนุกเลยเด็ก
เฮ้ยมึงเกย์เหรอเฮ้ยอย่าอย่าขอถือว่าขอมึงเกย์เหรอ
เฮ้ยจะไม่ยุ่งกับของส่วนตัวเราทำไมทำไมจะไปบอกไง
ใช่จะบอกแน่ถ้าเองไม่ไปโดดเรียนกับเราอะ
โดดเรียนทำไมมันไม่ดีนะ
งั้นเรื่องงั้นเรื่องนี้ถึงหูคนอื่นแน่ว่าเองคบกับโมอะเฮ้ยโดดเรียนดิโดดเรียนดิอยากไปโดดเรียนดิโดดเรียนดิ
ทำไมมันไม่ดี
ไม่รู้ว่าโดดเรียนงั้นเรื่องนี้ถึงคนอื่นแน่โดดเรียนดิไม่ไปไกลเลย
เฮ้ย คิวอย่าเพิ่งเป็นไรนะ
มันทำให้เพื่อนตายอ่ะทำไมมันนิสัยแบบนี้วะขนาดเป็นเพื่อนเพื่อนโดดเรียนด้วยนี่จริงป่ะเนี่ยเพื่อนต้องตายเพราะมันแน่เลย
เพื่อนอะยังมีหน้ามาโรงเรียนได้อีก
เนี่ยเพื่อนต้องตายเพราะมันแน่เลยมันทำให้เพื่อน
เป็นอะไรเนี่ย
อะไร
ก็ทำดีกับชาวบ้านนี่ได้ไม่เคยดีป่ะ
ไม่ไม่เคยทำมาทำได้เหรอ
เอาหน้าก็เริ่มวันนี้แหละ
เอาในปาล์ม วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากเลยค่ะ หวังว่าทำแบบนี้แบบนี้ต่อไปนะคะลูก
คิว คะแนนสอบครั้งนี้คิวได้เก้า ปาล์ม คะแนนของปาล์มเคยแล้วเคยได้จากศูนย์ แต่รอบนี้ปาล์มได้หกถือว่าขึ้นเยอะมากเลยปาล์มต้องตั้งใจทำต่ออดทนนะอีกนิดนึงปาล์มก็จะ สอบผ่านเรื่อยๆ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์ใครเนี่ย
อ่ะ เป็นไรลูก
กระเป๋าตังค์หนูหายค่ะ
หายที่ไหนอ่ะ
ที่สนามฟุตบอลค่ะ
สนามฟุตบอลมีเงินไหมในนั้น
มีค่ะ
กี่บาทจำได้ไหม
จำไม่ได้
แล้วแล้วแล้วหนูทำยังไง
เจอกระเป๋าตังค์ครับครู
อันนี้ของหนูค่ะ
อ้าวของหนูเหรอคะ อ่ะลองดูซิว่าของอยู่ครบไหม อ่ะขอบคุณพี่เขา อืมดีมากนะที่ไม่เอาไปเนี่ย